สวัสดีครับท่านผู้ชม เหรียญนี้เป็นเหรียญ ที่สามนะครับ ของ รุ่นพิเศษซื้อที่ดินถวาย วัดราชสีมารามนะครับ เป็นเหรียญ หลวงพ่อคูณนะครับปริสุทโธ นะครับ เป็นรุ่น มหามงคล รวย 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 นะฮะ ท่านจะเห็นว่า มัน มันมีรุ่นที่คล้ายกันนะครับ มหามงคล รวยรวย รวยนะครับแต่เป็นเหรียญ อันนั้นเป็นเหรียญแรกเป็นเหรียญกลมนะครับ อันนี้เป็นเหรียญสี่เหลี่ยม นะครับเป็นเหรียญสี่เหลี่ยมนะฮะ หลวง เอ่อ เอ่อเป็นเหรียญสี่เหลี่ยม นะครับ วัดออกที่วัดบ้านไร่อำเภอ Dan Khun Thot District Nakhon Ratchasima นะครับ ปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบหก นะครับ เป็นเนื้อทองแดงนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูด้านหน้าใกล้ๆแล้วก็หันด้านหลังให้ดูอีกทีนะครับ ด้านหลังนะครับ ด้านหลังด้านหลังจะจะมียันอยู่ข้างบนนะครับ แล้วก็มีรุ่น นะฮะ มหามงคล นะครับ รวย รวยรวยนะครับนะฮะ สามรวยเลยครับนะฮะ นะครับ สามรวยเลยครับ นะฮะ วัดบ้านไร่ อำเภอ Dan Khun Thot District Nakhon Ratchasima นะครับ เป็นเนื้อทองแดงนะครับฮะ เดี๋ยวผมจะดูใกล้ๆทีนะครับ วันนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ